สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับสนุกกับมือถือ Channel นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหา พื้นที่เต็มเมมเต็มนะครับเราจะมาเพิ่มพื้นที่ว่างให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับวิธีการแรกของเรานะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า storage นะครับ S T O R S T O R A G E ขึ้นไปแล้วนะครับโลโก้สีส้มสีแดงนี้นะครับ Storage Analyze นะครับ โลโก้แบบนี้นะครับคลิกติดตั้งเลยครับ รอสักครู่นะครับให้เครื่องทำการดาวน์โหลดและก็ติดตั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับ คลิกเปิดครับ หน้าตาของแอป Disk Usage เป็นอย่างนี้นะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยแอปจะทำการ Scanning Storage ของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเข้าไปที่ Directory File นะครับเลื่อนเมนูตรงนี้นะครับ ตรงที่เขากำลังสแกนกันอยู่ด้านบนนะครับ และคลิกเข้าไป Directory File เนี่ยทำการ สแกนดูไฟล์ขนาดใหญ่นะครับว่าแฟ้มไหนเก็บไฟล์ขนาดใหญ่เอาไว้นะครับ แล้วก็จะเรียงลำดับให้เรานะครับไฟล์ที่แฟ้มที่มีไฟล์ที่ขนาดใหญ่ที่สุดจะอยู่ด้านบนนะครับในที่นี้ของผมก็คือไฟล์ของแฟ้ม KineMaster นะครับคลิกเปิดเข้าไปดูครับ มีไฟล์ไหนบ้างที่เราไม่ได้ใช้นะครับ คลิกเปิดเข้าไปที่แฟ้ม Export นะครับ Part 1 1.29 GB นะครับเป็นไฟล์ขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเช็คดูด้วยนะครับว่าเป็นแฟ้มที่เราไม่ได้ใช้จริงๆแล้วนะครับ แล้วทำการคลิกเลือกนะครับ คลิกค้างเอาไว้นะครับจะมีเมนู pop up ขึ้นมาด้านล่างนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการใช้แล้วกดปุ่ม delete เลยนะครับ หรือว่า ต้องการ delete ทั้งหมดให้เลือก คำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด delete นะครับเท่านี้เองนะครับในการลบไฟล์แล้วก็เพิ่มหน่วยความจำนะครับนี่เป็นวิธีการที่1นะครับไปดูวิธีการที่2กันนะครับ คลิกย้อนกลับไปที่ปุ่ม Home นะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ส่วนตัวนะครับสำหรับโทรศัพท์ยี่ห้ออื่น vivo oppo นะครับถ้าไม่มีไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะครับให้ไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้นะครับพิมพ์คำว่าไฟล์ส่วนตัวแล้วก็ดาวน์โหลดมาใช้กันนะครับผมจะขอข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ เปิดไฟล์ส่วนตัวขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่ที่จัดเก็บภายในนะครับ เข้าไปที่แฟ้ม Android นะครับ เลื่อนหาแฟ้ม Android ANDROID นะครับ คลิกเปิดขึ้นมา หลังจากนั้น
แนวอันนี้
เข้าไปที่แฟ้ม Data นะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกทีละแฟ้มหรือจะติ๊กคำว่าทั้งหมดด้านบนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดลบนะครับที่ปุ่มถังขยะนะครับ นี่เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มหน่วยความจำ Memory ของเรานะครับ ช่วยเพิ่มหน่วยความจำใน ROM ของโทรศัพท์ของท่านนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ในเครื่องของผมนี่ได้ทำการลบไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ขอจบวิธีการแก้ปัญหาเพิ่ม Memory ให้กับเครื่องโทรศัพท์นะครับ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับสนุกกับมือถือ Channel สวัสดีครับ